คาถาบูชาพญาครุฑ หลวงพ่อวรา สวดเก้าจบ อำนาจพญาครุฑเป็นมหาอำนาจอันยิ่งใหญ่ เป็นสิทธิอำนาจอันเฉียบขาด สามารถลบล้างอาถรรพ์และคุณไสยทั้งปวง ภูตผีปีศาจกลัวไม่กล้าเข้าใกล้ เป็นสื่อนำความเจริญรุ่งเรือง ยศถาบรรดาศักดิ์มาสู่ชีวิตหน้าที่การงาน ปกป้องคุ้มครอง ป้องกันภัย เป็นคงกระพัน เป็นเมตตามหานิยม นำความร่มเย็นเป็นสุขมาให้ ทำมาค้าขายดี เป็นสื่อนำโชคลาภนานาประการ สัตว์ร้ายเขี้ยวงาสารพัด งูเงี้ยวเขี้ยวขอ อสรพิษ ไม่กล้าก้ำกลายเข้าใกล้ คาถาบูชาพญาครุฑ หลวงพ่อวรา สวดเก้าจบ ตั้งนะโมสามจบ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ คาถาบูชาองค์พญาครุฑ คะรุปิจะ กิติมันตัง มะอะอุโอมพญาครุฑ ลุดลุดแล้วรวย ณได้เงิน ณได้ทอง ณได้ทรัพย์ ณเมตตา ณล้างอาถรรพ์ ณเจริญ ณมั่นคง อธิฐามิ คะรุปิจะ กิติมันตัง มะอะอุโอมพญาครุฑ ลุดลุดแล้วรวย ณได้เงิน ณได้ทอง ณได้ทรัพย์ ณเมตตา ณล้างอาถรรพ์ ณเจริญ ณมั่นคง อธิฐามิ คะรุปิจะ กิติมันตัง มะอะอุโอมพญาครุฑ ลุดลุดแล้วรวย ณได้เงิน ณได้ทอง ณได้ทรัพย์ ณเมตตา ณล้างอาถรรพ์ ณเจริญ ณมั่นคง อธิฐามิ คะรุปิจะ กิติมันตัง มะอะอุโอมพญาครุฑ ลุดลุดแล้วรวย นะได้เงิน นะได้ทอง นะได้ทรัพย์ นะเมตตา นะล้างอาถรรพ์ นะเจริญ นะมั่นคง อธิฐามิ คะรุปิจะ กิติมันตัง มะอะอุโอมพญาครุฑ ลุดลุดแล้วรวย นะได้เงิน นะได้ทอง นะได้ทรัพย์ นะเมตตา นะล้างอาถรรพ์ นะเจริญ นะมั่นคง อธิฐามิ คะรุปิจะ กิติมันตัง มะอะอุโอมพญาครุฑ ลุดลุดแล้วรวย นะได้เงิน นะได้ทอง นะได้ทรัพย์ นะเมตตา นะล้างอาถรรพ์ นะเจริญ นะมั่นคง อธิฐามิ คะรุปิจะ กิติมันตัง มะอะอุโอมพญาครุฑ ลุดลุดแล้วรวย นะได้เงิน นะได้ทอง นะได้ทรัพย์ นะเมตตา นะล้างอาถรรพ์ นะเจริญ นะมั่นคง อธิฐามิ คะรุปิจะ กิติมันตัง มะอะอุโอมพญาครุฑ ลุดลุดแล้วรวย นะได้เงิน นะได้ทอง นะได้ทรัพย์ นะเมตตา นะล้างอาถรรพ์ นะเจริญ นะมั่นคง อธิฐามิ คะรุปิจะ กิติมันตัง มะอะอุโอมพญาครุฑ ลุดลุดแล้วรวย นะได้เงิน นะได้ทอง นะได้ทรัพย์ นะเมตตา นะล้างอาถรรพ์ นะเจริญ นะมั่นคง อธิฐามิ อานุภาพจากการบูชาพญาครุฑ เชื่อว่าผู้ที่บูชาพญาครุฑอย่างสม่ำเสมอ จะประสบพบเจอแต่เรื่องราวมงคลในชีวิต ร่มเย็นเป็นสุข มีอำนาจวาสนา การงานเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้า และยังมีอานุภาพเมตตามหานิยม ผู้คนเคารพรัก และให้ความเมตตา สำหรับคนที่ค้าขายก็เงินทองไหลมาเทมา นอกจากนี้ยังเชื่อว่าคาถาบูชาพญาครุฑ ยังสามารถลบล้างอาถรรพ์ ปกป้องคุ้มครอง ไม่ให้ภูตผีหรือสัตว์ร้ายเข้ามาลุกลาน เพราะเกรงกลัวในอำนาจบารมีของพญาครุฑ